Daily Done Deal โดย EverydaylyFootball
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daily Done Deal สรุปข่าวตลาดนักเตะแบบจัดเต็มทุกวันโดย EverydaylyFootball
กลับมาพบกันกับ EP ที่ 25 กับการสรุปตลาดนักเตะประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2025 จาก 5 ลีกใหญ่ของยุโรป
มาเริ่มกันที่ Premier League อังกฤษ สโมสรบอร์นมัธปล่อยยืมอเล็กซ์ พอลเซนผู้รักษาประตูทีมชาตินิวซีแลนด์วัย 23 ปี ให้สโมสรเลเชียกอร์ดันส์ในลีกสูงสุดโปแลนด์ใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรเอเวอร์ตันคว้าตัวไทเลอร์ ดิบลิง ปีกขวาดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย 19 ปี จากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ค่าตัวประมาณ 40.5 ล้านยูโร สัญญา 4 ปี สโมสร Leeds United คว้าตัวเจมส์ จัสติน แบ็คขวาชาวอังกฤษวัย 27 ปี จากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ค่าตัวประมาณ 9.3 ล้านยูโร สัญญา 4 ปี
ไอแซค เฮเดน กองกลางตัวรับทีมชาติจาเมกาวัย 30 ปี ย้ายร่วมสโมสร Queen's Park Rangers ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ หลังจากหมดสัญญากับสโมสร Newcastle United เซ็นสัญญา 1 ปี
มาต่อกันที่ LaLiga สเปน สโมสร Athletic Bilbao ปล่อยยืมฮาเบียร์ เอเลียส แบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวสเปนวัย 20 ปี ให้สโมสรอโมเรเบียตาในเซกุนดาเฟเดราซิออนสเปน ใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสร Deportivo Alaves ยืมตัวจอห์นปาเชโกกองหลังชาวสเปน วัย 24 ปี จากสโมสรเรอัลโซเซดาดมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเอสปันยอลคว้าตัวเคลเมนส์ รีเดล กองหลังชาวเยอรมันวัย 22 ปี จากสโมสรดาร์มสตัดใน Bundesliga 2 เยอรมัน ค่าตัวประมาณ 2 ล้านยูโร สัญญา 4 ปี
สโมสรเอสปันยอลปล่อยยืมราเฟล บาลซากองกลางดาวรุ่งชาวสเปนวัย 20 ปี ให้สโมสรมิรันเดสใน LaLiga 2 สเปน ใช้งานหนึ่งฤดูกาล มาต่อกันที่กันโช Serie A อิตาลี สโมสรฟิโอเรนติน่าคว้าตัวโรเบโต ปิกโคลีกองหน้าชาวอิตาลีวัย 24 ปี จากสโมสรกายารี ค่าตัวประมาณ 25 ล้านยูโร สัญญา 5 ปี สโมสรโตริโนยืมตัวคริสเตียน อัสลานี กองกลางตัวรับทีมชาติแอลเบเนียวัย 23 ปี จากสโมสรอินเตอร์มิลานมาใช้งาน 1 ฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ 1.5 ล้านยูโร พร้อมออปชั่นซื้อขาด
เจคอบ ทานนันเดอร์ ผู้รักษาประตูชาวสวีเดนวัย 25 ปี ย้ายร่วมสโมสรฟาเรนเซ่ ในลีกา 2 โปรตุเกส หลังจากหมดสัญญากับสโมสรเครโมเนเซ่ โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดของสัญญา สโมสรเครโมเนเซ่ปล่อยยืมลอเรนโซ โมเรตติ กองหลังชาวอิตาลีวัย 23 ปี ให้สโมสรเวอร์ตุส เอนเตล่าในเซเรียบีอิตาลี ใช้งานหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร สโมสรซาซูโอโล ปล่อยยืมรวน กองหลังชาวบราซิลวัย 26 ปี ให้สโมสรแอตเลติโกมิเนโร ในลีกสูงสุดบราซิล ใช้งานหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร มาต่อกันที่ Bundesliga เยอรมัน
สโมสรออกสบวกคว้าตัวอันทวนเคชปีกขวาชาวเยอรมันวัย 21 ปี จากสโมสรบาเซลในซุปเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์ ค่าตัวประมาณ 2.25 ล้านยูโร สัญญา 4 ปี
สโมสร Hoffenheim คว้าตัวอัลเบียนไฮดารีกองหลังชาวสวิตเซอร์แลนด์ วัย 22 ปี จากสโมสรลูกาโนในซุปเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์ ค่าตัวประมาณ 5 ล้านยูโร โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดของสัญญา ปิดท้ายที่ Ligue 1 ฝรั่งเศส
สโมสรอองเช่ ยืมตัวเรมี่ ลาโบลาสกาลี กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย 22 ปี จากสโมสรลองส์มาใช้งาน 1 ฤดูกาล
สโมสรลองส์ปล่อยยืมเจเรมี่ อักโบนิโฟ ปีกขวาดาวรุ่งชาวสวีเดน วัย 19 ปี ให้สโมสรบาเซิลในซุปเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์ ใช้งานหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดนักเตะวันนี้จาก Dayly Done Deal โดย Everyday Football ถ้าคุณไม่อยากพลาดดีลเด็ด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลย มีความคิดเห็นยังไงกับดีลวันนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ